สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม Power Amp นะครับ Class A B Bit นะครับ รุ่น แซด สี่พันแปด นะครับ วี หนึ่ง นะครับ ท่านนี้เช็คสภาพร่างกายนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ อันนี้เป็นแท่นผมประกอบไว้นะครับ จะมีฝุ่นเขอะๆนิดนึง อันนี้ลอง Channel A สเปคนี้ครับ สิบแปด นิ้วข้างละสอง อี บี เลยนะครับ หน้าตาสวยรู้ดูดีครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ย้าย Channel อีก Channel หนึ่งนะครับ แท่นนี้จะเป็นแท่นผมไปลง demo นะครับ แท่นที่ผมใช้ในโรงงาน demo นะครับ ให้ Channel B ลั่นๆเลยนะครับ ลั่นๆเลย สเปคนี้ราคานะครับ ราคาแท่นใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกอิ่มๆนะครับ คงปั๊มคงหล่อได้หมดครับ แจมๆไปเลยนะครับ สวยรู้ดูดีพัดลมระบายอากาศ สี่ ตัวนะครับ หน้าหลัง แล้วก็ balance input นะครับ ชุด C Rectify นะครับ ซี หก นะครับ ซี แซด หก ของ G-Tech Power นะครับ ไดโอด ยี่สิบห้า แอมป์ขนาดกัน สาม ตัวนะครับ แล้วก็รีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับ รีเลย์ป้องกันลำโพงข้างละ สามสิบ แอมป์นะครับ สองฝั่งนะครับ แยกซ้ายขวานะครับ C ซัมว่านะครับ อย่างดีนะครับ หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง สองพันห้าร้อย วี เอ นะครับ จาก Tech Sound นะครับ ล้นๆนะครับ ล้นกล่องไปเลย ล้นกล่องไปเลย ดูครับ ปิ่มฝานะครับ ขนาดแท่น สอง ยู ลึก สิบหก นิ้วนะครับ น้ำหนักรวมๆประมาณน่าจะ ยี่สิบ โลได้นะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับ วันนี้ชมรุ่นนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปิดฝาส่งลูกค้าแล้วนะครับ จัดไปครับ จัดไป เร่งนิด เร่งนิดเดียวลั่นๆเลยนะครับ เล่นนิดเดียวลั่นๆเลย โอเคครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ